สวัสดีค่ะ วันนี้นัดดาจากทาง Sigma Solution นะคะ ก็จะมานำเสนอคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการสร้างวัสดุนะคะ ที่เป็นรูปแบบโฟมนะคะ ในหัวข้อ Virtual Material Development of Foams Using Digmat-FE ตัว Digimat Platform นะคะ ตัวนี้ให้เราสามารถวิเคราะห์งานเกี่ยวกับทาง Composite Material นะคะ ได้ตั้งแต่ตัว Micro Level นะคะ ไปจนถึงระดับ Macro Level นะคะ ในส่วนที่วันนี้เราจะมาดูกันก็คือ Digmat-FE ตัวนี้นะคะ Digmat-FE เนี่ย เขาจะทำหน้าที่สร้างตัว Representative Volume Element หรือตัว RVE นะคะ โดยสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือเป็น Input ในส่วนของ Matrix แล้วก็ในส่วนของ Filler นะคะ Matrix ก็คือตัวก้อนๆ สี่เหลี่ยมๆนะคะ ส่วน Filler ก็คือสิ่งที่กระจายอยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะคำนวณค่าทาง Engineering มาให้เรานะคะสำหรับตัว RVE หรือ Representative Volume Element เนี่ยก็คือส่วนที่เล็กที่สุดในตัว Composite Material ที่มันจะสามารถแสดงพฤติกรรมของตัว Composite ได้นะคะ ซึ่ง RVE เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วแต่ว่าจะเป็นวัสดุ Composite แบบไหนนะคะ อย่างเช่นในกรณีที่เป็นแบบเอ่อ Open Cell อันนี้จะเป็นโฟมแบบ Open Cell อันนี้จะเป็นแบบ Closed Cell หรือว่าลักษณะงานที่เป็นแบบใช้การถักเส้นใยต่างๆนะคะ ก็สามารถสร้างตัว RVE ได้ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ อันนี้เปิดหน้าต่างมานี้เป็น Digimat Platform มีหลายโมดูลให้เลือกนะคะ วันนี้เราจะมาลงในส่วนของ Digmat-FE พอเข้ามาในตัวโปรแกรมนะคะ เราก็สามารถสร้างตัว working directory กำหนด working directory แล้วก็ชื่อ job name ได้นะคะ จากนั้นก็ทำการ add analysis ในขั้นแรกนะคะ ก็คือในส่วนของ analysis ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ก็เป็นชื่อ analysis name เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ตัว modeler ก็มี เอ็ม เอฟ กับ FE วันนี้ทำเรื่อง FE นะคะ แล้วก็เป็นตัว FE solver การวิเคราะห์ analysis type เนี่ยก็ทำได้หลายแบบนะคะ ทั้งทาง mechanical thermomechanical thermal electrical แล้วก็ electromagnetic นะคะ แล้วก็ทำได้ทั้งแบบ สาม ดี แล้วก็แบบ สอง ดี ขั้นแรกเลยเราก็ต้องมากำหนดที่ตัววัสดุนะคะ material ที่เราต้องใช้ อย่างตัวอย่างวันนี้ก็จะใช้เป็นอลูนะคะ แล้วก็คุณสมบัติลักษณะไหนสามารถเลือกได้นะคะ มีหลากหลายก็อันนี้จะขอเป็น elastic แล้วก็จะใช้เป็น isotropic นะคะ ก็ทำการ validate จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาใส่ค่า property ของมันนะคะสำหรับในตัว Digimat จะไม่มี unit นะคะ ฉะนั้น user เนี่ยก็จะต้องใส่ input ต่างๆ ให้มันอยู่ใน unit system เดียวกันนะคะ ก็เป็นข้อระวังนิดหนึ่ง หลังจากที่เรากำหนดวัสดุแล้วนะคะ ก็ create ก็จะเห็นว่ากราฟก็จากเมื่อกี้แดงๆ ก็เป็นสีเหลืองละ อันนี้ก็คือกำหนดในหัวข้อนี้ผ่านแล้วนะคะ พอกำหนดวัสดุแล้วถัดมานะคะ เรามาดูเรื่องของ microstructure อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะ มาที่ phase phase เนี่ยก็คือสิ่งที่จะถูกกำหนดอยู่นะคะในตัว microstructure phase เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะคะ ตัว matrix เนี่ยก็จะเป็นตัว general เลยที่เรากำหนด นึกถึงว่าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวอะไรเสริมเข้าไปข้างใน อันนี้เดี๋ยวก็จะมากำหนดได้นะคะ ส่วน inclusion เนี่ยก็คือสิ่งที่ปะปนอยู่ข้างใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ทำหน้าที่เป็น reinforcement นะคะ ก็อยู่ในกลุ่ม inclusion หรือในกรณีที่เป็น void อันนี้ก็คือเป็นช่องว่างที่อยู่ภายในตัว matrix นะคะ เราสามารถกำหนด อย่างโฟมเนี่ย เราสามารถกำหนด matrix แล้วก็มากำหนด void ได้นะคะ ว่าในก้อนสี่เหลี่ยมนี้มีรูต่างๆ มีช่องอากาศตรงไหนนะคะ ก็สามารถกำหนดแบบนี้ได้ แล้วก็ในกรณีที่เป็นไฟเบอร์นะคะ continuous fiber ก็มีให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัว strand นะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย พอเราเลือกแล้วเราก็จะต้องไปกำหนดต่อไปนะคะ ว่าหน้าตาของอย่าง continuous fiber เนี่ย เส้นใยมีหน้าตายังไง diameter เท่าไหร่ก็สามารถกำหนดได้นะคะสำหรับวันนี้จะมาใช้ตัว matrix นะคะ ในการสร้างโฟม ก็เราเลือก phase หนึ่ง แล้วก็ type เป็น matrix นะคะ แล้วก็วัสดุก็ที่เราสร้างเอาไว้ จากนั้นทำการ create ถัดมาเราก็พอเรามี phase แล้วก็มาดูที่ microstructure สังเกตว่า microstructure เนี่ยก็คือรูปทรงต่างๆนะคะ ที่เราจะสร้างมันขึ้นมา ก็จะมีหลากหลายแบบเหมือนกัน แบ่งกลุ่มหลักๆเป็น สอง อันก็คือ synthetic ก็คือแบบที่สร้างขึ้นกับอีกอันนึงนะคะ external ก็คือในกรณีที่เรามีไฟล์จากภายนอก อย่างเช่นเราไปสแกนมามี เอส ที แอล ไฟล์อย่างเงี้ย เราก็ส่งเข้ามาได้นะคะ ใน Digimat ก็วิเคราะห์ได้ ในส่วนวันนี้จะทำในส่วนของ Synthetic นะคะ ก็แบ่งย่อยออกเป็นหลายอัน Generic Fabric อย่าง Fabric เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นแบบพวกเส้นใยเงี้ย จะสังเกตว่า property มันก็จะสอดคล้องกับประเภทของ composite ที่เอามาใช้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่ามันถักทอกันในรูปแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง Lattice เนี่ยก็เป็นพวกลักษณะที่เป็นโครงสร้าง ส่วนวันนี้นะคะที่จะมาทำก็คือในส่วนของโฟมนะคะ เราก็จะเลือกโฟม โฟมเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นอีกสองกลุ่ม เป็น Open Cell กับ Closed Cell นะคะ ถ้าในกลุ่มของ Open Cell เนี่ย เขาก็จะมี topology ในการสร้างตัว RVE อยู่หลักๆอยู่ สาม แบบนะคะ แบบ Random แบบ Kelvin แล้วก็แบบ Custom แล้วแต่ละอย่างก็คือกำหนดพารามิเตอร์ได้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของตัว Open Cell ที่สร้างจาก Topology แตกต่างกัน ตัวแรกนะคะเป็นตัว Random อันนี้เขาก็จะใช้ Mathematics ที่เป็น Voronoi ในการสร้างตัว Space ที่อยู่ภายใน Matrix ขึ้นมานะคะ ตัวที่สองเป็นตัว Kelvin นะคะ ตัวนี้ก็จะมี Pattern ของมันอยู่นะคะอันนี้ก็เป็น Open Cell แบบ Kelvin ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Custom ในกรณีที่เรามี Open Cell ที่หน้าตาไม่อยู่ในรูปแบบสองแบบแรก เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะคะ แล้วตัวโปรแกรมก็จะสร้าง RVE based on ตัวหน้าตาของตัว Open Cell ของเราขึ้นมานะคะ ทีนี้กลับมาดูที่ตัวโปรแกรมนะคะ ก็วันนี้จะสร้างในส่วนที่เป็นลักษณะของ closed cell นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ random นะคะ ใน closed cell นี่จะสร้างได้สองแบบนะคะ เป็น random กับแบบ Kelvin วันนี้จะทำเป็นแบบ random นะคะ ก็ใส่พารามิเตอร์ต่างๆ นี้ตัว shape นะคะ ในแนว y x จะเป็น หนึ่งจุดสอง ในแนว z x จะให้เป็น หนึ่ง นะคะ แล้วก็ relative density ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำการสร้างเรียบร้อยแล้ว ก็ตัวโปรแกรมก็พร้อมที่จะสร้างตัว RVE นะคะ เราก็ให้โปรแกรมรัน จากตัวพารามิเตอร์เมื่อกี้นะคะ ที่เราใส่เอาไว้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นว่าง่ายดายมากเลย อันนี้เป็นตัว RVE ที่สร้างขึ้นมาจากพารามิเตอร์ที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้มาดูหน้าตาตัวในแนวแกน xy นะคะ ratio ที่เมื่อกี้เราเซตไว้กับตัว zx นะคะ ratio หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ export geometry ได้ใน สาม format นะคะ Parasolid Step หรือ ไอ เจ เอส นะคะ เพื่อที่จะเอาอาจจะเอาไปเข้าโปรแกรม แคด อื่นๆ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำการเซฟรูปนะคะ ไปทำ report หรืออะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว RVE นะคะ ที่เป็นตัว geometry ทีนี้ ถัดมาเนี่ยในการวิเคราะห์ถัดไปเนี่ย เราก็จะต้องก่อนที่จะไป step ถัดไปเราก็ต้องทำการ mesh ก่อนนะคะ เราสามารถปรับค่า mesh ได้นะคะ element size อะไรประมาณนี้ก็สามารถปรับได้ อันนี้ใช้ default ให้ดูก่อนนะคะ พอเรา mesh เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเช็ค quality ของ mesh ได้นะคะ ว่า mesh ของเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือ ตัว mesh เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาเนี่ยก็เราจะมา ดูว่า พฤติกรรมของตัว RVE เนี่ยเมื่อได้รับ แรงนะคะที่กระทำแล้วมันจะมีพฤติกรรมยังไงบ้าง ตัว Digmat-FE เนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ เราก็จะมาในส่วนของตัว loading นะคะ ก็มาในส่วนของ mechanical ตรงนี้ตัวโปรแกรมจะสามารถทำการวิเคราะห์ได้นะคะ Boundary type ก็จะมีหลายแบบนะคะ วันนี้ก็จะเป็น periodic แล้วก็ ในกรณีที่เราอยากศึกษาว่าตัว RVE เนี่ยได้รับโหลดแล้วจะมีพฤติกรรมยังไงนะคะ ก็จะมาที่ตัว Digimat นะคะ แล้วก็ set load นะคะ ว่าอยู่ในแนวแกนไหน ภาพก็อ้างอิงตามนี้นะคะ แกน หนึ่ง แกน สอง นะคะ หรือเป็น shear อะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ ก็อันนี้ก็จะเลือกเป็น uniaxial นะคะ อีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือการคำนวณเรื่องของ property นะคะ เราสามารถเลือก automatic property evaluation แล้วก็ให้ตัวโปรแกรมเนี่ยคำนวณตัว engineering property ของตัว RVE ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถได้ property ต่างๆ อันนี้ แล้วก็เอาไปใช้คำนวณต่อไปได้นะคะ ในระดับ macroscopic กลับมาที่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการกำหนดค่าแรง ที่จะ วิเคราะห์แล้วนะคะ เราก็ไปที่ตัว validate เราก็จะดูว่าตัว peak value เนี่ยมีเซตค่าไว้ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะปรับให้เหลือจุดศูนย์สองนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว solution โปรแกรมก็จะพร้อมทำการวิเคราะห์นะคะ อันนี้สมมติว่านั่นก็กดไปเลย แล้วก็ run โอเค โปรแกรมก็จะทำการรันนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กัน ค่ะ อันนี้ก็ได้ผลของการวิเคราะห์ใน direction uniaxial หนึ่ง แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว equivalent von Mises stress นะคะ ที่ เกิดขึ้นบนตัว RVE เราก็สามารถดูค่าต่างๆได้นะคะ สามารถปรับ เป็น contour ที่ขึ้นอยู่กับ result ต่างๆได้นะคะ ก็สามารถดูพวก cross section ได้นะคะ นี้ก็คือเป็น cross section นะคะ หรือว่าจะดูเป็น ลักษณะของเฉดนะคะ อันนี้ก็สามารถเซตได้เป็น smooth หรือ discontinuous อันนี้ก็ทั่วไปนะคะสำหรับตัว display ตัว post processing อันนี้ก็จะเป็นผลที่เกิดจากตัวโหลดอันแรกนะคะ ที่เราได้เซตไว้ ทีนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบโดยมีการ apply load ใน direction ที่สองนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลของตัวโหลดนะคะใน direction ที่สองนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เราสามารถมาดูตัวกราฟได้นะคะ พอดีเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัว direction หนึ่งนะคะ กับตัว direction สองเนี่ย ทั้งสองอย่างกราฟ stress strain เนี่ยมีความแตกต่างกัน ก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยสามารถให้เห็นพฤติกรรม anisotropic ของวัสดุตัวโฟมตัวนี้ได้นะคะ เราก็จากกราฟตัวนี้จะเห็นว่าเมื่อเรา apply แรงในแกนหนึ่งกับแกนที่สองเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราสามารถจะพิจารณาตัวค่า stiffness matrix ได้นะคะ ก็มาที่ตรงตัว automatic property นะคะ แล้วก็ทำการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราคำนวณตัว Engineering Property เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมาดูในตารางนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เราสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปนะคะ ในระดับ Macroscopic นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานของ Digmat-FE นะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าท่านใดสนใจข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อกลับมาได้นะคะ ที่ช่องทางต่างๆเหล่านี้ ทั้งเว็บไซต์ Facebook Line ไอ ดี และ YouTube Channel ที่ Sigma Solutions ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ